สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่าน เรามาดูสรุปบนกันสุดท้ายท้ายสุดพรุ่งนี้ลุ้นกัน โอ้สิขาดแล้วก่อนไปดูดูคำเตือนกันก่อนจ้า คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางง่ายเป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย สรุปบนกัน สุดที่หนึ่งเขียนไว้แล้วนะคะหนึ่งถึงหกเรียบร้อย <laughs> หนึ่งถึงหกจดจดวันนี้แล้วที่เราลงไปลงไปลองดูมันจะชนตัวไหนเยอะ แต่บางทีชนเยอะๆมันก็ไม่ได้มาเดี๋ยวมันมาชน บางทีก็มาสูตรหนึ่งสองสูตรดี มาดูกันเลยสูตรที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีหกสูตรไม่รู้ว่าจะมาตัวไหนหนึ่งนี่ต้องไว้เยอะเพราะว่า <laughs> มันเยอะมันเยอะ เอาปากกาแดง หกแปดมีหนึ่ง มีหนึ่งมีหนึ่ง เอาหกแปดมีตัวเดียว หกแปดมีที่หนึ่ง อืม หกแปด เจ็ดแปดมีหนึ่ง เจ็ดแปดตัวเก่าก็มีหนึ่ง เก้าแปดแปดเก้ามีหนึ่งมีสองมีสาม เก้าแปดมีสาม เก้าแปดมีที่สามสูตร สี่แปดแปดสี่มีหนึ่ง สี่แปดมีหนึ่ง เอาปากกาแดงเขียน แปดแปดมีหนึ่ง ศูนย์หกมีหนึ่ง มีสอง มีสาม มีสี่ มีห้า ศูนย์หกมีห้าสูตร หกศูนย์มีห้าสูตร เจ็ดศูนย์มีหนึ่ง มีสอง มีสาม มีสี่ มีห้า มีหก เจ็ดศูนย์เต็มเลย เจ็ดศูนย์มาเต็มเลย <laughs> ชอบชอบชอบ เก้าศูนย์มีหนึ่ง เก้าศูนย์มีหนึ่ง สี่ศูนย์มีหนึ่ง สี่ศูนย์ก็มีหนึ่ง เอา แปดศูนย์มีหนึ่ง มีสอง มีสาม มีสี่ แปดศูนย์มีสี่ หก เจ็ดเก้ามีหนึ่ง เจ็ดเก้ามีสอง เจ็ดเก้ามีสาม เจ็ดเก้ามีสามสูตร หกเก้ามีหนึ่ง หกเก้ามีหนึ่ง มีสอง หกเก้ามีสอง หกหนึ่งมีหนึ่ง มีสอง หกสองมีหนึ่ง มีสอง หกสองก็มีสอง อืม หกสอง เจ็ดสองมีมาที่หนึ่ง ที่สอง เจ็ดสองมีสองเอง นึกว่าเจ็ดสองลุ้นเจ็ดสองนี่มากที่สุด ห้าเจ็ดสอง ห้าเจ็ดสองก็กันไว้แล้ว เจ็ดหนึ่งมีหนึ่ง มีสอง เจ็ดหนึ่งก็มีสอง เจ็ดหนึ่งมีสอง จะหมดแล้ว ห้าเก้าก็มีหนึ่ง ห้าศูนย์มีหนึ่ง จบ สรุปสุดท้ายเยี่ยม <laughs> เยี่ยมมาก ตัวที่ชอบเลย สี่หาง อันดับที่หนึ่งคือเจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ หกศูนย์ แปดศูนย์ เป็นรอง เจ็ดศูนย์อันดับหนึ่ง หกศูนย์แปดศูนย์เป็นรองเลย ชอบก็จัดขัดก็ผ่านหลักร้อยมีห้าหกเจ็ดนะคะ เอาหลักร้อยของเรามีห้าหกเจ็ด หลักร้อยดิ เอาจับใส่เองนะคะ เอาห้าหกเจ็ดนี่แหละ สี่ห้าหกเจ็ดแต่ไม่เอา เอาสามตัวเลยผิดถูกขออภัย แต้มรวมก็ แต้มรวมก็เอาหกบวกเจ็ดได้สามสี่ห้า สามสี่ห้า แต้มรวมของมันนะ เราจะมาจับแต้มรวมกันเนาะ ก็คือเจ็ด ห้าเจ็ดศูนย์ หกเจ็ดศูนย์ เจ็ดเจ็ดศูนย์ เจ็ดเจ็ดศูนย์นี่แต้มสี่นะคะ แต้มสาม ตัวนี้ไม่ได้แต้ม แต้มสาม แต้มสี่ ถ้า ถ้าเราจะเอาหกศูนย์ หกศูนย์นี่ก็จะมีที่ห้าหกศูนย์ ไม่ได้แต้ม หกหกศูนย์ เจ็ดหกศูนย์ โอเค ตัวนี้ได้แต้มสาม แปดนะคะ ห้าแปดศูนย์ หกแปดศูนย์ เจ็ดแปดศูนย์ เอาวะ อย่าลืม อย่าพลาด <laughs> แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม ตัวนี้ได้แต้มสาม ตัวนี้แต้มสี่ แปดแล้วเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ ตัวนี้แต้มสี่อยู่ เจ็ดกับแปดได้แต้มห้า เออ นี่เขาแต้มหมดดิ นี่ได้แต้มห้าดิ <laughs> เจ็ดแปดเป็นห้า สามสี่ห้าแต้ม แต้มมันได้สามสี่ห้าเนาะ สามสี่ห้านี่เราใช้อัน สามสี่ห้าหก แต้มหก แต้มหก เอาเพิ่มไป สามสี่ห้าหกเนาะ ไม่มีเลย หกสองนี่แต้มสอง แต้มหนึ่ง หนึ่งไม่มี หกสองไม่มี เอาไป ห้า ห้าแล้วหก เจ็ดแล้วแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ได้สิบสอง แต้มสองเลยตัวนี้ แต้มสอง แต้มสาม มันจะมาหกเลย แต้มสี่ <laughs> สอง สาม สี่ แล้วตัวกัน ตัวกันนะ เจ็ดสองนี่ เจ็ดสอง เจ็ดสอง แปดสอง เก้าสองเนาะ อันดับที่หนึ่งกันไว้ก็คือเจ็ด สอง หกสอง แปดสอง ห้าเจ็ดสองนะคะ หกเจ็ดศูนย์ ค่ะ จับใส่เองนะคะ ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้น แต่ที่ชอบชอบก็คือ จะจะเขียนไว้ บางนี้นะพี่ท่าน สี่ศูนย์ หกศูนย์ เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ สี่สอง หกสอง เจ็ดสอง แปดสองแต่มันชน เจ็ดศูนย์ตัวเดียวเยอะมาก นี่ไม่เคยผิดเลย งวดที่แล้วเราไม่ได้เอาหลักเจ็ดไปเนาะเราไปเน้นหลักห้า จัดไปเจ็ดศูนย์ตัวเดียวเน้นๆชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ อันนี้เข้าแต้มสาม แต้มสาม ห้าหกเจ็ดนี่แต้มสี่ แต่เน้นแต้มสามนี่นี่แต้มมันเลย นี่หลักร้อย แต้มสาม อันนี้ไม่เข้าแต้มแต่ แต้มนั้นมันไม่แน่นอนเลยค่ะ ไม่แน่นอนเลย ขนาดทำเลขถูกแล้วเอามาจับแต้มผิดเฉยเพราะว่าไม่เอาเพราะมันมันไปเข้าแต้ม มันไม่เข้าแต้มก็ไม่เอาก็ผิดงวดที่แล้วมันไม่เข้าแต้มก็ตัดออกไป มีแต้ม เก็บไว้ลุ้นค่ะ จำวันที่ สิบหกทับสี่ทับหก แปด ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ ถ้าใครทุนเยอะก็จัดไปหมดนี่แหละ ไม่พลาดแต่ชอบเจ็ดศูนย์กับเจ็ดสองมาก ชอบก็จัดไปขัดก็ผ่านดูคำเตือนจ้า คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่รับชมนะคะขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะขอให้ร่ำร่ำรวยๆมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือโชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะสวัสดีจ้า